ให้แต่ว่าเสียงแค้นจากดาวให้แต่ว่าเสียงพิณเฮาเฮาถ้าว่าผู้ชายผู้บ่าวผู้สาวผู้แก่เขาแก่แม่ไม้ก็ต้องยับมาโยกย้าย มันเป็นวิธีสไตล์ของคนที่มีหัวใจมักม่วนอยู่ในสายเลือดอีหลี อีสานบ้านเฮางานหยังกะจ้างหมอลำงานบุญพาป่า
ยายยาย
งานบวชงานวัด
จะแต่งหน้าแล้วไป
จ้าง
คือแต่งโดนเถอะเดี๋ยวนี้
หมอลำให้แต่ว่าหัวคำก็เห็นไฟส่อง
อุ๊ย
หน้าเจ้าเป็นหยังคือเป็นจังซานเจ้าคือแต่งหน้าโดนแท้เจ้าไปเห็นหยังมา
อย่าไปเกี่ยวเขามากบาดที่นี่ถือแดดหนาเยี่ยใหม่จะได้เป็นฟ้า
เป็นฝ้า
เฮ็ดจังไดหนามคืองามแต่มึงใส่อหย่างแนะนำเจ๋และเปียง
ฉันมี ฉันมีข่าวสิมาบอก ฉันมีเรื่องสิมาบอก
อืม
ไปซื้อเครื่องสำอางอยู่ร้าน Hiso Girls มหาสารคาม
ไฮโซเกิดมหาสารคาม
เพิ่นขายเครื่องสำอางเกาหลีปีกและทรง
อืม
ขายสุอยางสุแน่บว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวฝ้าจะสิท่าแล้วก็สิเศร้าไปเลย
ตี
หรือเครื่องสำอางแบรนด์เกาหลีกับมีหลายอย่าง
อืม
หรือน้ำหอมบ่ว่าจะเป็น counter brand ยี่ห้อใดมีเบิดทุกอย่าง
จ่าดอมนี่บอ
มีจ้ะ
ซีเก
มีจ้ะ
อุ้ยอย่ามากร้านเพิ่นตั้งอยู่หม่องไหนบัดที่นี่
ลานเพิ่นตั้งอยู่เลขที่หนึ่งหาสองถนนสวัสดิ์สารคามอำเภออำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
ตั้งอยู่ในเมืองมหาสารคามเลย
ตั้งอยุเส้นหน้าป้ายราชภัฏมหาสารคามค่ะ
บริหารงานโดยผู้ใดผู้ใดเป็นเจ้าของ
คุณกอบค่ะ คุณกอบบอสใหญ่ใจสปอร์ตใจปั๊มของเฮานี่แหละค่ะ
อ๋อ
เขาไปปรึกษาได้เลย
ร้าน Hiso Girls มันบอก
แมนค่ะ
อุ้ยบัตรที่นี่ล่ะอยากจะได้ถึงใส่ผลิตภัณฑ์ของเพิ่นกสิหนางามแน่นอนบัตรที่นี่เนาะไป
สิพาไปสิพาไป
ผมไปใส่มาใส่นี่ ต้องใส่บริการร้านเพิ่นต้องเข้าไปอุดหนุนและบริการสินค้าเด้อค่ะเด้อร้าน
แมน
Hiso Girls มหาสารคามค่ะ